ทำปลาร้านะครับผมหรือว่าภาษาอีสานเอิ้นปลาแดกบองปลาแดกเนาะนี่ครับผม วิธีขั้นตอน การทำครับผม ครับบรรจุใส่โอ่งนะครับ นะครับผมนี่ ครับ อันนี้เป็นโรงงานขนาดใหญ่นะครับผมอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับผมอำเภอสรรพยาครับผมนะครับ อยู่จังหวัดชัยนาทนะครับผมเป็นโรงงานของแม่ประคองเนาะนะครับผมอำนวยการสะดวกให้ถ่ายทำอันนี้เป็นโอ่งเปล่าที่ไว้สำหรับ ใส่นะปลาร้าที่อันนี้อยู่ในขั้นตอนที่หมักนะทุกคนเนาะนะครับผมหมักนะครับผม นะครับ ดูครับเป็นโรงงานขนาดใหญ่นะครับผมของแม่ประคองเนาะนะครับผม อันนี้ผมก็ได้นำไปส่งนะครับให้ลูกกับลูกค้าเนาะที่สั่งนะครับผมวันนี้มาเอาด้วยตัวเองครับทุกคนมาเอาด้วยตัวเองมาจากโรงงานอันนี้กล้าการันตีเลยว่าเป็น ปลาร้าที่อร่อยมากที่สุดนะครับผมในจังหวัดชัยนาทเนาะ นะครับผมอร่อยที่สุดในจังหวัดชัยนาทเลยนะก็ว่าได้เนาะนะครับผม นะเป็น ปลาร้าที่ทำในภูมิปัญญาของ ไทยบ้านเนาะนะครับผมเนี่ย นะครับผม นะครับ โอ้สุดยอดครับผมนะครับพามาเยี่ยมชมโรงงานครับผมนะครับโรงงานผลิต ปลาร้านะครับผม นะครับ ดูครับผมอันนี้เดี๋ยวจะตัดภาพไปดูตรงนี้ครับผมกระทะขนาดใหญ่ครับผม กระทะขนาดใหญ่ครับผมที่ผสมประสานคลุกเคล้าเวลาเขาปรุงนะครับผมเวลาเขาปรุงเราก็ตักใส่ตักนะครับผมปรุงแล้วจะมาตักใส่ถังแบบนี้นะครับผมตักใส่กระปีบแบบนี้เนาะ นี่ใส่เป็นกระปีบบรรจุแบบนี้ครับผม นะครับใช้กระปีบบรรจุแบบนี้นะเพื่อที่รอส่งออกนะครับผม ผมเป็นโรงงานนะครับผม อันนี้มองที่ตักนะครับที่ตักไส้นะครับผม สำหรับ น้ำกระทะที่ใหญ่ที่สุดเนาะ ผมก็คลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้รับชมกันครับผมเป็นโรงงาน ทำปลาร้าแม่ประคองเนาะจังหวัดชัยนาทอำเภอ สัพพยา จังหวัดชัยนาทนะครับผมก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมสวัสดีครับ